ในโครงข่ายไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงโลกของเราอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ มันมีส่วนประกอบชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นหนึ่ง ที่ทำงานเงียบ ๆ แต่กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับของเจ้าส่วนประกอบชิ้นนี้กันครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับยักษ์ใหญ่ในระบบไฟฟ้ากันก่อน นี่คือหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังครับ อุปกรณ์ที่เปรียบเสมือนหัวใจของโครงข่ายทั้งหมดเลยทำหน้าที่ปรับระดับแรงดันไฟฟ้า เพื่อให้เราสามารถส่งพลังงานไปได้ไกล ๆ แล้วก็ใช้งานได้อย่างปลอดภัย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดที่เราจะคุยกัน แล้วมันก็เกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับความเสียหายครั้งใหญ่ ๆ ในระบบไฟฟ้า ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย ความล้มเหลวครั้งใหญ่ของหม้อแปลงไฟฟ้าเกือบครึ่งหนึ่ง มีต้นตอมาจากส่วนประกอบเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น และนั่นคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เอาล่ะครับ เรากำลังจะไปดูกันว่าจุดอ่อนที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงมีความสำคัญถึงขั้นชี้เป็นชี้ตายต่อระบบไฟฟ้าได้ขนาดนี้ และนี่คือคำตอบครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายในหม้อแปลงไฟฟ้ามาจากการชำรุดของบูชชิ่งขาด ซึ่งเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งเลยนะ แซงหน้าความเสียหายจากส่วนอื่น ๆ ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เปลี่ยนแท็บหรือว่าตัวขดลวดก็ตาม พอรู้แล้วว่าบูชชิ่งคือตัวการสำคัญ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยส่วนประกอบชิ้นนี้มันคืออะไรแล้วก็ทำหน้าที่อะไรกันแน่ ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ นะครับบูชชิ่งก็คือประตูที่เป็นฉนวนนั่นเอง มันทำหน้าที่ให้ไฟฟ้าแรงสูงมหาศาลเนี่ยไหลผ่านตัวถังของหม้อแปลงที่เป็น ground ได้อย่างปลอดภัย โดยเป็นทั้งฉนวนป้องกันแล้วก็เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงไปในตัวเลย บูชชิ่งเองก็มีหลายแบบนะครับ มีทั้งหน้าตาแล้วก็วัสดุที่ต่างกันไปเลย ตั้งแต่แบบคลาสสิกที่ใช้กระดาษกับพอร์ซลีน ไปจนถึงแบบสมัยใหม่ที่ใช้เรซิน แต่ไม่ว่าจะแบบไหนหัวใจสำคัญของมันก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ความท้าทายหลักของมันคืออะไร ลองนึกภาพตามนะครับว่า เรากำลังพยายามควบคุมพลังงานมหาศาลระดับสายฟ้าฟาด ให้อยู่ในพื้นที่ที่เล็กมาก ๆ ได้อย่างปลอดภัย นั่นแหละครับ คือภารกิจของบูชชิ่ง แล้ววิศวกรเขาแก้ปัญหานี้กันยังไง ในส่วนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการออกแบบบูชชิ่งกันครับ คำถามก็คือ เราจะควบคุมไฟฟ้าแรงดันสูงขนาดนั้น ในพื้นที่แคบๆ ระหว่างตัวนำกับผนังหม้อแปลงได้ยังไง โดยที่ไม่ให้เกิดการลัดวงจรหรือว่าระเบิดขึ้นมา นี่คือโจทย์ที่วิศวกรต้องแก้ให้ได้ครับ ภาพนี้แสดงให้เห็นหัวใจของเรื่องเลยครับ ทางด้านขวาคือแบบที่ไม่มีการควบคุม จะเห็นว่าสนามไฟฟ้ามันจะไปกระจุกตัวกันแน่น ๆ ที่จุดเชื่อมต่อทำให้เกิดความเค้นสูงมาก และก็เสี่ยงต่อการพังทลาย แต่พอมาดูทางด้านซ้าย เมื่อมีการจัดระดับหรือควบคุม สนามไฟฟ้าจะกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ และนุ่มนวลตลอดความยาวของบูชชิ่งเลย เคล็ดลับของมันคือสิ่งที่เรียกว่าแกนประจุไฟฟ้าครับ มันคือการนำกระดาษฉนวนมาซ้อนสลับกับแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์บางๆ เป็นชั้นๆ เหมือนขนมชั้นเลย ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยจะช่วยแบ่งแรงดันไฟฟ้ามหาศาล ออกเป็นส่วนย่อยๆ ที่เท่าๆกันทำให้ไม่มีจุดไหนที่ต้องรับภาระหนักเกินไปนั่นเองครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจหลักการทำงานของมันแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูด้านมืดของมันกันบ้าง ว่าทำไมส่วนประกอบที่ออกแบบมาอย่างดีขนาดนี้ ถึงกลายเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของความล้มเหลวในหม้อแปลงไฟฟ้าได้ คำพูดนี้สรุปปัญหาได้ดีที่สุดเลยครับ ตัวการสำคัญที่ทำให้บูชชิ่งเสื่อมสภาพแล้วก็เสียหายก็คือ ความชื้นนั่นเอง ใช่ครับ ศัตรูตัวฉกาจที่สุดก็คือ ความชื้น พอมันแทรกซึมเข้าไปได้เมื่อไหร่ มันจะไปทำลายความเป็นฉนวนของกระดาษและน้ำมันทำให้เกิดการช็อตเล็กๆ ที่ค่อยๆ กัดกร่อนบูชชิ่งจากข้างใน นอกจากนี้ ความร้อนจากการใช้งานหนัก หรือแม้แต่การติดตั้งที่ไม่ดี ก็เป็นตัวเร่งให้มันพังเร็วขึ้นไปอีกครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆ บูชชิ่งแบบที่ใช้น้ำมันหรือ โอ ไอ พี กับแบบที่ใช้เรซินหรือ อาร์ ไอ พี เนี่ย มีรูปแบบความเสียหายที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ในแบบ โอ ไอ พี ถ้าเกิดการช็อตภายในแม้แต่ครั้งเดียว อาจจะลุกลามจนระเบิดอย่างรุนแรงได้เลย แต่ในแบบ อาร์ ไอ พี ซึ่งเป็นของแข็ง การชำรุดมันจะเกิดขึ้นแค่เฉพาะจุดทำให้ไม่ลุกลาม แล้วก็มีเวลาให้เราตรวจพบก่อนที่มันจะเสียหายทั้งหมด แต่ข่าวดีก็คือ เรามีวิธีที่จะตรวจจับสัญญาณเตือนเหล่านี้ได้ก่อนที่หายนะจะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการบำรุงรักษาโครงข่ายไฟฟ้าให้มั่นคงเลยครับ กระบวนการตรวจสุขภาพของบูชชิ่งเนี่ยมี สาม ขั้นตอนหลักๆ ครับ เริ่มจากการดูด้วยตาเปล่าเลย มองหารอยรั่วรอยร้าวต่างๆ ต่อมาคือการทดสอบทางไฟฟ้า ซึ่งเปรียบเหมือนการวัดชีพจรของฉนวน เพื่อดูว่ามันยังแข็งแรงดีอยู่ไหม และสุดท้ายสำหรับบูชชิ่งแบบที่ใช้น้ำมัน ก็จะมีการเก็บตัวอย่างน้ำมันไปตรวจ เหมือนการตรวจเลือดเพื่อหาสัญญาณของปัญหาครับ การแปลผลก็มีเกณฑ์ที่ค่อนข้างชัดเจนครับ ถ้าค่าจากการทดสอบทางไฟฟ้า สูงกว่าค่าจากโรงงานไม่เกิน สอง เท่า ถือว่ายังดีอยู่ แต่ถ้าอยู่ระหว่าง สองถึงสาม เท่า ก็ต้องเข้าข่ายเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด และถ้าสูงเกิน สาม เท่าเมื่อไหร่ นั่นเป็นสัญญาณว่าต้องรีบเปลี่ยนโดยด่วน ก่อนที่จะเกิดความเสียหายรุนแรงตามมา นอกจากนี้ยังมีเทคนิคขั้นสูง ที่เหมือนการใช้เครื่องสแกนที่ละเอียดกว่า ซึ่งสามารถตรวจจับความชื้นได้แม่นยำมาก โดยมันจะแสดงผลเป็นกราฟรูปทรงคล้ายๆเบ็ดตกปลา เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนเลยว่า มีความชื้นแฝงอยู่แม้ว่าผลการตรวจแบบปกติจะยังดูดีอยู่ก็ตามครับ สุดท้ายนี้การทำความเข้าใจเรื่องบูชชิ่งเนี่ยทำให้เราเห็นภาพเลยว่า ความมั่นคงของระบบไฟฟ้าทั้งระบบมันขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่ส่วนประกอบเล็กๆ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด และในโลกที่โครงข่ายไฟฟ้าของเรามีอายุมากขึ้นเรื่อยๆ คำถามสำคัญก็คือ การตรวจสอบตามวาระนั้นมันเพียงพอแล้วจริง ๆ หรือ หรือว่าเราต้องการเทคโนโลยีการเฝ้าระวังที่ชาญฉลาดกว่านี้ เพื่อป้องกันหายนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต